กาศประชาสัมพันธ์ กับ เจ้าสำนักทุกๆสำนักนะครับ
ถ่ายวิดีโอนี่
ถ่ายวิดีโอให้
จู้ไปเอาของคุณออกมา
มันไปพันได้
ว่ายน้ำไปพี่
เออ
ไปบ่ได้เลยแล้ว ได้ปะ
นั่นเลิกแล้ว
อ้าว ประตูเปิดแล้ว เข้าออกได้
พระสงฆ์นะครับที่กำลังเดินทางออกจากศาลานะครับ ถึงกลางน้ำนิมนต์นะครับ รับน้ำดึกนะครับ บริเวณประตูทางออกครับ ญาติโยมได้ ฉันถวาย
จ่อแล้วไหม
จ่อลง
จะออกนอก ตอนเอาบัวแบบ
เห็นแล้ว หลายคน คนมันจะคนอยากหลายเลย คน
ไม่ยังล่ะ โอ้